สวัสดีครับ เอฟ ซี IZE USED CAR วันนี้ผมมีรถดีๆ มานำเสนอ เอฟ ซี IZE USED CAR หนึ่ง คันนะครับผมสำหรับสายครอบครัวที่ชอบรถ เอส ยู วี รถอเนกประสงค์ เข้าป่าลุยเขาลงห้วยนะครับผมป้องกันน้ำท่วมแบบนี้ไปกันได้ทั้งตระกูลไปกันได้ทั้งครอบครัวนะครับผมรถ เอส ยู วี ยอดนิยมนะครับผมแบรนด์จาก Honda คันนี้คือ HONDA CRV นะครับผมปี สองพันสอง นะครับผม ลูกค้านำมาเทิร์นรถที่ร้านเราไปนะครับผมขับมาจากโคราชเลยนะครับนำมาเทิร์นรถที่ร้านเราไปนะครับผมเกียร์ออโต้เดิมจากโรงงานขับเคลื่อนสี่ล้อ ลุยเข้าป่าเข้าเขาขึ้นเหนือล่องใต้สบายสบายนะครับผม รถโดยรวมนะครับจากเท่าที่เช็คนะครับขับขี่ดีช่วงล่างนิ่มเงียบแอร์เย็นฉ่ำภายในสะอาดสะอ้านนะครับผมเป็นรถเทิร์นของร้านเราเราไม่ได้เก็บงานใด ๆ ให้ทั้งสิ้นนะครับเทิร์นลูกค้ามาไม่แพงขายให้ในราคาที่ไม่แพงเหมือนกันนะครับผมได้รถดีๆ แบบนี้ไปใช้งานนะครับผมคันนี้วิ่งทางไกลได้เลยนะครับภาษีไม่ขาดนะครับผมแกบอกว่าเป็นรถแค่สองมือในเล่มแกซื้อต่อญาติแกมาเท่านั้นเองนะครับแต่ตอนนี้ในเล่มมีเล่มเดียวนะครับมีชื่อเดียวนะครับในเล่มมีชื่อเดียวนะครับผมรถโดยรวมนะครับจากเท่าที่ตรวจดูนะครับพร้อมใช้งานนะครับสามารถขับขี่ทางไกลได้เลยนะครับผมและที่สำคัญยางที่ลูกค้าเลือกใช้นะครับเป็นยางของโยโกฮาม่า Blue Earth นะครับผม ยางโยโกฮาม่า Blue Earth นะครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวให้รถไปก่อนแป๊บนึงนะครับ ยางโยโกฮาม่า Blue Earth ปียี่สิบสามนะครับ ทั้งสี่เส้นนะครับ ทั้งสี่เส้นนะครับ ยางชุดนี้นะครับสองเกือบ สามหมื่น บาทเลยนะครับโยโกฮาม่าเจ้าของใช้งานเลือกใช้ของดีๆนะครับผมยางชุดนี้สองถึงสามหมื่น บาทเลย เอาไปใช้งานได้ยาวๆนะครับสี่ซะห้าหมื่นโลหรืออีก สี่ห้า ปีสบายๆเลยนะครับสำหรับยางชุดนี้นะครับยางอยากอยากจากโยโกฮาม่ายางญี่ปุ่นนะครับภายในเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคัน ปรับข้างไฟฟ้า พับไฟฟ้า เบาะหนังอยู่ในสภาพที่ดี ไม่ฉีกไม่ขาด ผมไม่ได้ทำการ เก็บงานใดๆให้ทั้งสิ้นนะครับ ได้จากลูกค้ามาแบบนี้เลย เพราะว่าเป็นรถเทิร์นของที่ร้านเรานะครับ ลูกค้าเก่าค่อนข้างรักรถและดูแลรถเป็นอย่างดีนะครับ เบาะไม่มีขาดไม่มีฉีกเลยนะครับ ผมเพียงแค่ทำการล้างสีดูดฝุ่นให้เท่านั้นนะครับ ล้างสีดูดฝุ่นให้เท่านั้น ขายให้ตามสภาพนะครับ ไม่ได้เก็บงานใดๆให้ทั้งสิ้นนะครับ ผม เลขไมล์คันนี้นะครับ วิ่งมา สองแสนสี่พันกว่ากิโลเท่านั้นนะครับ ใช้น้ำมันล้วนนะครับ ใช้น้ำมันล้วนนะครับ ไม่ติดแก๊สนะครับ มีจอมาให้ด้วย มีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะครับ ผมนี่นะฮะใครที่หารถครอบครัวนะครับ CRV เป็นรถที่น่าใช้นะครับผมนี่นะฮะแล้วก็พวงมาลัยมีแอร์แบ็กฝั่งคนนั่งข้างมีแอร์แบ็กนะครับเป็นรถที่อเนกประสงค์จริงๆนะครับเบาะหลังสามารถพับได้สามารถขนของได้สายแคมปิ้งสายค้าขายต้องรถรุ่นนี้เลยนะครับผมนี่นะฮะพาลูกหลานเที่ยวเสาร์อาทิตย์พาแคมปิ้งนอนค้างในรถสบายๆเลยนะครับพับเบาะหลังนอนราบเอาที่นอนปูปิกนิกกันได้สบายๆ CRV รู้อยู่นะครับคนเล่นเขารู้กันดีนะครับว่าออปชั่นมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็เป็นรถที่ขับสี่นะครับใช้ต่างจังหวัดเนี่ยสบายๆขึ้นเขาเนี่ยลงห้วยสบายๆนะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์และฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างนะครับผมใครที่หารถใช้งานนะครับในราคา เบาๆนะครับ ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์มือสองอีกนะครับผม ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์มือสองบางยี่ห้ออีกนะฮะ รถสตาร์ททีเดียวติดนะครับ นี่นะครับ รถสตาร์ทแล้วนะครับ สตาร์ททีเดียวติด เครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับผม นี่นะฮะ เครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับ นี่นะฮะ ห้องเครื่องก็สะอาดสะอ้านดีนะครับผม เป็นเครื่อง เค ยี่สิบ สองจุดศูนย์ iVTEC นะครับ เครื่องเดิมจากโรงงานนะครับ มาแบบนี้นะครับ เครื่องตัวนี้อึดทนนะครับผม อะไหล่หาง่ายไม่แพงด้วยนะครับซ่อมบำรุงถูก เพราะไอ้เครื่องตัวนี้มันไม่ต่างจากเครื่อง สี่ เอ ในสมัยก่อน เพราะว่ารถหลาย ๆ รุ่นในปัจจุบันเนี่ยชอบเอาเครื่องตัวนี้ไปวางกันนะครับ ชอบเอาเครื่องตัวนี้ไปวางกันนะครับ แม้กระทั่งรถยุโรปหรือรถอะไรเงี้ย เขาจะเอาเครื่อง K ตัวนี้ไปวางกันในรถพวกนั้นนะครับ ซึ่งเครื่องตัวนี้ครอบจักรวาลไม่ต่างจากเครื่อง สี่ เอ หรือเครื่อง J เลยนะครับผมนี่นะฮะ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างดีกว่านะฮะ เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับผม ภายในถือว่าแอร์เย็นฉ่ำนะครับ ลมปะทะตัวได้ดีเลยนะครับ สู้แดดแน่นอนนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เดิมจากโรงงานนะครับ รถโดยรวมจากที่ผมทดลองขับขี่นะครับ ถือว่าขับขี่โอเคนะครับ อัตราเร่งโอเค smooth เกียร์เปลี่ยน smooth ไม่มีกระตุกไม่ต้องรอร้อนนะครับผม สตาร์ทปุ๊บถอยได้เลยเดินหน้าได้เลยนะครับผมนี่นะฮะ ใครที่หารถครอบครัวรถ เอส ยู วี รถอเนกประสงค์แบบนี้ใช้งานนะครับ แนะนำคันนี้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพงนะครับผม ตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองนะครับ กรุงเทพปริมณฑลผมส่งฟรีนะครับ ต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์นะครับผมนี่นะฮะ ใครที่อยากได้นะครับผมแนะนำนะครับ แนะนำนะฮะ อ่าผมน่าจะปิดประตูท้ายไม่สนิทนะฮะ แต่ผมอาจจะต้องขออนุญาตลงไปปิดประตูท้ายแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยว มารีวิวมาทดลองขับใหม่นะครับ โอเค เราปิดฝาท้ายกันสนิทแล้ว แล้วเราไปกันต่อ เราไปกันต่อเลยนะครับผม ขับขี่ดีนะครับผม ช่วงล่างนิ่มเงียบนะครับผม นี่นะฮะ ถามว่าเอาไปเก็บเก็บอะไรนะครับ สีสันก็ตามคลิปที่ท่านเห็นนะครับ สีโดยรวมก็เงาฉ่ำทั้งคันนะครับ มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งาน มีแดดเลียบ้างตามการใช้งานนะครับผม รถโดยรวมนะครับก็โอเคนะครับ อาจจะไปเปลี่ยนฟิล์มเล็กน้อยนะครับ มันอาจจะมีมัวๆบ้างตามอายุมันนะครับผม อัตราเร่งดีนะครับผมนี่นะฮะ ขับขี่ดีนะครับผม ใครที่อยากได้นะครับ ตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์ เห็นคลิปแล้วรีบจับรีบจองนะครับผมไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับ ไม่ค่อยได้เอาเข้ามาขายนะครับ แต่ครั้งนี้ลูกค้า turn มาก็เลยนำมาแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี ได้เอาไปใช้งานกันในราคาเบาๆนะครับผมรถย้ำอีกครั้งนะครับว่าไม่ได้เก็บงานใดๆให้ทั้งสิ้น เป็นรถ turn มาร้านสีดูดฝุ่นให้เท่านั้น ขายให้ตามสภาพ รับประกันเพียงแต่การโอนนะครับ หากโอนไม่ได้ยินดีซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ มีเล่มมีเอกสารครบทุกอย่างนะครับ เลขตัวถังเลขเลขตัวเครื่องทุกอย่างตรงตามเล่มชุดโอนครบนะครับผมซื้อจากเจ้าของโดยตรงนะครับ เพราะว่าเจ้าของเอามาเดินรถร้านเราไปนะครับผมเปลี่ยนรถที่ปีที่ใหม่ขึ้นนะครับ ใครที่อยากได้นะครับ หาขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนขอบคุณครับ